สวัสดีครับ วันนี้ผมเดี่ยวเชียงใหม่รถมือแปดนะครับ เฟซบุ๊ก ปนายคงอยู่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด นะครับ มี Mighty X นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มานำเสนอ นี่นะครับกุญแจรีโมท อ่า มา เริ่มจากภายในกันนะครับแผงประตูข้างในข้างขวาสวยนะครับ คอนโซลดีพวงมาลัยดีนะครับ เบาะสวย บังแดดก็มีครบนะครับ ไฟหลังคาก็ติดดีนะครับ เบาะแคปมีครบเลยนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย วิทยุมีฟัง แอร์มีนะครับ อ่า นะครับ มาดูรอบๆตัวรถนะครับ สีสันรอบๆตัวรถนะครับ สีสันสวยนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ล้อแม็กยางดี ระบบไฟติดนะครับ อ่า ไฟซีนอนใสๆเลยนะครับ ภาษีเต็ม หกแปด นะครับผม อ่า ฟิล์มประหลอดรอบคันนะครับ นี่นะครับ ด้านซ้ายสวย วิทยุดังนะครับ อ่า นะครับผม วิทยุเปิดได้นะครับ อย่างประตูข้างซ้ายสวยนะครับ ฟิล์มใหม่รอบคันเลยนะครับ สีสันสวยๆ ฉ่ำๆ นะครับ ไฟส่องป้ายติดครบ แม็กไลเนอร์มีครบนะครับ ช่วงล่างดีนะครับผม อ่า เขาสีสวยทั้งเส้นนะครับ อ่ะ ไปดูหัวเครื่องกันนะครับ สวยๆ ฉ่ำๆเลยนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานพร้อมลุยๆนะครับ อ่า ใช้งานไม่ผิดหวังนะคันนี้ สวยจัดครับ นี่นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ อ่า หัวเครื่องสวยๆเลยนะครับคันนี้ ผ้ากันร้อนเดิมๆนะครับ สติกเกอร์ผ้าโปร่งอยู่ครบนะครับ พวงมาลัย power นะครับ ซอกสันตะเกียบสวยหมดเลยนะครับ บาร์โค้ดมอกอแผ่นเพจอยู่ครบชิ้นนะครับ คันหน้าสวยจัดนะครับ ชัดเจนนะครับ ระบบแอร์ทำงานดีนะครับ น้ำไม่มีดันนะครับ ควันไม่มีไหล อ่า นุ่มๆเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า ครับผม จะติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ แปด นะครับ ราคาขายคันนี้นะครับ แปดหมื่นสามพัน บาทนะครับผม แปดหมื่นสามพัน บาท ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีวิดีโอคอล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ครับ ขอบคุณครับผม อ่า มาดูมาชมมาได้นะครับ ผมอยู่ที่ตำบลหนองแยง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ หมู่บ้านวรรณชัยหนึ่งนะครับ มาได้เลยนะครับ แปดหมื่นสามพัน บาท ขอบคุณครับ